เออไอตัวเพิ่นยักขึ้นเอ๊ะ
ขึ้นได้นี่
เพิ่นขึ้นเป็น มื้อนี้เฮามา
เอามาพุกปลาเนาะ
ทำ
เอาผูกปลา
อ่ะตอนนี้จะให้อ่า
ให้สาวจำ
สาวจำขึ้นเนาะ
เป็นอาสาสมัครขึ้น
สาวจำจะขึ้นเด้อเนาะ
ท่านผู้ชมถ้าบ่เอามาได้นี่ที่ให้เราอยู่นี่หมดคืนเลยบ่บ่เอากลับเฮือนเลยเนาะเดี๋ยวเฮาถ่าเบิ่งนำกันว่าเราได้กิน
<laughs> เอาระวังเด้อเนาะเอาใจสู้เนาะ
เฮาได้กินมะพุกหรือบ่เนาะ
เอาใจสวยเนาะ สู้ๆเด้อเนาะ
เอาตัวที่ใหญ่ที่สุดเด้อ
สาวจำสาวจำ
อันนี้เป็นมะพุกที่เฮาบ่ได้ปลูกเนาะมะพุกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ
นี่มักพุกธรรมศาสตร์เนาะ สาวจำเลือกหน่วยอ่า
ที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดหวะ
<laughs>
โดย
หัวเด้อ
ขายาวเนาะขายาวทุกคน
เอฟ ซี ทุกคนเอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจเด้อเด้อเนาะ
นี่ยังไรสุดวะ
บอบ่ไลฟ์สดถ่ายคลิป
เล่นนี้
บ่โอ้ เก่งที่สุดเลยอะ
โอ้เก่งจังเลยเออหน่วยนั่นแหละโยนลงมาให้พี่มีตัวรับ
รับฮับมันได้ได้
ฮับเด้อ
ฮับบ่ได้อยู่ป่าเด้อ
เขี้ยวเด้อสุเขี้ยว
ฮับเด้อฮับเด้อฮับเด้อ
เอาอีกด้วย
หน่วยใหญ่บ่
ใหญ่อยู่เนาะไอ้มีตัวหับใดเออเองด้วยตัวเองเนาะชาวจำ
ไปเด้อ
<laughs>
โยนลงมาตัวก็ซูเปอร์แมนซูเปอร์วูแมนเนาะทุกคนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เฮ็ดทานได้ไดเฮ็ดทานได้ได
เวลาเราเอาลงมาก็
เออ
เท่
เรา
เท่ไปเลย
เบื้องลาวเนาะบ่แม่นแต่เป็นคนหน้าฮักได้แต่มุม
เอามาอีกหน่วยนึงเนาะทุกคนท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ
มีมุมมองตลกคือกันเดี๋ยวนี้เฮามาลุ้นเนาะว่าเอ้ยจำจะโยนลงมาว่าเอ้ยมีตัวจะฮับได้หรือบ่เอาหนึ่งสองสามโยนลงมาเลยวิวบ๊อบ <laughs> กิ่งคือบักบานเลย
โอ้ แน่ท่านผู้ชมโยนมาหับได้เนาะมือเบิ่งเดียวนึง
เอาเอ้ยจำลงมาเลยจำ
เก่งๆคือตัวลิงเลย
<laughs> คือตัวลิงเลย
ปิงเลย
ทิ้งข้างค่ะ
ปิ้ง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 ปีนขึ้น
ปล่อยตัวลงมาเลย เก่งเถอะว่า
โอ้สามหน่วยทุกคนนี่มาเบิ่งผลงาน
เอาผลงานเจ้าของเอามาเบิ่งดู
อ่ะ
เอ้ยจำ
จับเบิ่ง
จับผลงานมาโซจิ้วตอนนี้เรากำลังอยู่ใส่
เฮาอยู่ป่าเนาะตอนนี้อยู่ป่าคือห่างจากตัวเมืองประมาณหลายกิโลเติบก่อนจะ
ป่า
แม่นแล้ว
มาฮอดนี่ก็ขึ้นภูลงดอยขึ้นภูลงดอยขึ้นภูลงดอยแล้วก็มันเป็นผามืดคือคือมีตัวได้ว่าเนาะอยู่เวียดนี่มันบ่เป็นดินปานใดนะอันเป็นภูนะมันมีแต่ผาเนาะแล้วก็มักหินอะไรงงแงงงงแงงเป็นตาย่านเนาะทุกคน
แม่นแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาเอามากใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากนี้เขาก็จะไป
โดย จะไปซอกอ่า
หาเจาะ
ปูปลา
จะไปซอกป
จกปูเนาะจกูตัวปู
ปู
จะไปซอกจกปู
ตามน้ำลำธารนี่เนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ได้มา
แมนกับอ่า เก็บผักเก็บผักซอกหญ้าเนาะ
อ่า แม่นละแม่นละ
คือแบบหลังจากที่ห่างหายไปโดนเติมนะเราก็คิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะแล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็พักโรงเรียนเดแล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นบูฮูเนาะเรามาอยู่นี่หลายปีเติบแต่ก็บูฮูว่าอยู่อ่ำอยู่เซนล่านี่มีบรรยากาศแบบดีมีน้ำห้วยเนาะนี่เนาะทุกคนแต่ว่าอ่ามีหมูอยู่อ่าเจียงอี้เจียงอี้ก็คืออ่าโรงเรียนแพทย์เนาะเพิ่นแนะนำมาว่ามีสถานที่แบบนี้เราอยากพามาถ่ายคลิป
ตามธรรมศาสตร์ แม่นละ โรงเรียนแพทย์
เราอยากพามาอ่าชมบรรยากาศมีอย่างประมาณนี้แหละก็เลยว่าถือโอกาสถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำนะ
เพื่อเป็นพิเศษ
อยากฝากเอออยากแชร์แบบสถานที่งามๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเดี๋ยวเป็นอะไรจะพาทุกคนอ่า ไปเอานำกันเลยเนาะแต่ว่าอย่าคาดหวังเด้อทุกคนอย่าคาดหวังกับธรรมศาสตร์เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงมันมาเฮาบ่ฮู้ว่ามันมีแท้หรือบ่เฮาบ่ฮู้ว่าจับมันได้หรือบ่เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตคือกันเนาะ
แม่นแล้วเนาะ แม่นแม่น
อ่าในที่นี้ภาคเฮาก็บ่ควรคาดหวังว่าเฮาได้เฮาเก็บได้หลายหรือว่าน้อย
<laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกไว้เนาะเอ่ยเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ปลูกมันไว้เนาะแต่ว่าเป็นอะไรอยากให้ท่านผู้ชมไปนำกันเลย
แม่นแล้ว อ่าตอนนี้ ลงห้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะสองสาวเนาะ สาวมีโตกับสาวจำนั่นเองเนาะ
สาวจำมาลาคนงามนั่นเองทุกคน
ตอนนี้เขากลับมาตามติดชีวิตเอ้ยมีโตอยู่บ้านได้ไปหาจกปูตลอดบ่
ได้ไปหาตลอดเนาะตอนอยู่บ้านนะเพราะว่าบ้านมีตัวนะอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยทุกคนคันถ้าทุกคนอยากไปเที่ยวก็
เพราะว่าคลิปก่อนๆก็มีเนาะ
แม่เน่มาปุ๊บมีผักปั๊บเน่
นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังเอ่ย
ผักกูดเนาะอันนี้เป็นผักกูดท่านผู้ชมผักกูดผักกูดห้วย
ผักกูดเนาะผักกูดห้วยเนาะอยู่ตามนาก็มีหลาย
คืออยู่อยู่ห้วยนี่แซ่บกว่าอยู่หน้าเด้เพราะว่ามันอันปอดอันอะไรทำไมแบบเออหลายๆอย่าง
แม่นแม่น ปลอดสารพิษเนาะ
อืมแล้วผักตัวนี้ทุกคนหูบอนี่ก็กินได้คือกันเด้อ
อันนี้กินใบหรือกินลำมันเอ่ย
เน่เน่เน่กินอันนี้ของมันเนาะโอ้บ่ได้เอามีดมาเนาะท่านผู้ชมเอ้ยมีดอยู่ใส่หูอยู่น้ำหมูอีกคนนึงเนาะ
อ๋อกินเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวตัวจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ โอ้
บ่คายว่ะเอ่ยบ่คันว่ะ
บ่บ่บ่แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่มีมีดเฮาบ่สั่งเอาออกเนาะแล้วก็เฮาแกะ อันนี้ของมันทิ่มนะเปลือกของมันทิ่มแล้วก็เฮาสามารถกินได้เนาะ
อ่ากินอยู่ในนี่เนาะจะเป็นสีขาวๆไว้เนาะ
แม่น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  เออมันเป็นจะเป็นกับลาบกับเอยมันยังแสบเนาะผักอันนี้เนาะผักมันยังบ่ฮู้เนาะ
นี่เลย อ่านี่เนาะใบมันจะเป็นใบใหญ่ๆคือกับบอนเนาะ
คือคือ เออคือต้นคือต้นบอนเน่ต้นบอนก็อยู่นี่เนาะ
ตอนนี้เฮากะมานำกัน สามสี่ คน
โอ้ยนี่ผักกูดนี่นะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮากะมา อ่านำเอยมีโตไปเรื่อยๆเลยเนาะเราก็ได้เก็บผัก
ผักกูด
เก็บผักไป
แน่นอนทุกคน
ตามแม่ลำน้ำทาน
แต่ว่า อันนี้เนาะบงเนาะแต่ยังบ่ปงซะบ่
เนาะบงกายละดูแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
ได้กายละดูไปแต่ดนแล้ว
แม่น บ่แม่นปูด้วย
ใส่หูปูเป็นอะไรเอ่ย
อ่านี่นี่นี่ตัวอย่างตัวนี้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้ได้จกไปแล้วปูปูมันจะแบบขี้ดินมันจะใหม่ๆจะนี่หน่อยนึงนะทุกคนนี่นี่นี่
อ๋อ
เออนี่นี่มันเป็นจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเอ่ยมีโตจะลองจกให้เขาเบิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจกเบิ่งเนาะ
โอเคเบิ่งไปรุ่นไปพร้อมๆกันเนาะว่าจะได้หรือบ่หั่นนะเป็นแนวใดกะ
นี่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 
เบิ่งนำกัน
นี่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 ทุกคนเห็นบ่แต่ว่าตัวน้อยๆได้นี่นี่
ใส่เห็นแล้ว เออตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อยๆได้นี่ เวลาเฮาจก
อ่ะเอ่ยจกเอาซะนะ
นี่เวลาเฮาจกขึ้นมามันจะนี่
อ๋อตัวน้อยจับออกมาเลยเอ่ย
นี่
เฮ้ตัวน้อยกับแม่นปูเนาะตัวใหญ่กับแม่นปูคือกันเนาะ
เอ๊ะน้อยๆได้เดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างก่อนเนาะล้างก่อน
<laughs> แต่ก็แม่นผลงานของเอ้ยมีตัวในมือนี้เนาะเบิ่งเอามาเบิ่งดูผลงานของสาวบ้านบ้านป่านะ
สาวสาวปลาเนาะ
ปิ ง
อ่ามีตัว
นี่เลย
ลื่นเคยกับธรรมศาสตร์เนาะนี่เนาะจะหูหน่อยนึงเกี่ยวกับ
เก่งจังเลยอ่ะโอ้ยปูน้อยนี่นะหักสุด
อีโตนมันเอสู
เฮาปล่อยไปตัวน้อยนี่นะ
บ่ปล่อยบ่ปล่อย
เอาเอาเอาเด็ดลง
บ่ปล่อยปะ
บ่ปล่อยเอาไปเลี้ยงก่อนเนาะทุกคนเอาไปใส่หลอดแก้วเลี้ยง
โอเค แห้งเนาะมื้อนี้เนาะ พอดีแดดออกอ่อนๆตอนนี้ก็ประมาณเอ่อ สามโมงนี่แหละ นี่เนาะเอ่ยเนาะ
หาจกง่ายกว่านี้เพราะว่าอืมน้ำก็มีน้ำห้วยที่แบบอืม ตุปูมันจะอยู่น้ำอ่าแบบ
ก้อนหิน
ก้อนหินแล้วก็ บอนที่ซุ่มซื่นแต่ว่าบ่มีน้ำหลายขนาดนี้หั้นนะบ่ฮู้ว่าตัวก็บ่แน่ใจว่าอยู่อ่าน้ำห้วยใหญ่ๆตัวนี้เขาจะได้หลายหรือน้อยหั้นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นอะไรก็ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เชื่อว่าต้องได้อืมอย่างน้อยกว่าสองตัวเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ๆมาฝากเนาะเดี๋ยว
ไปให้เอาใจสู้เนาะ
รอลุ้นนำกัน จกนำกันเบิ่ง น้ำห้วยมันยายพดนี่
ยกยกหูได้ให้มันมีมันมาปูก็ปล่อยซะ
นี่ก็มีคน เดี๋ยวซอกไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมซอกไปเรื่อยๆน้ำแห้งโพด
น้ำแห้งเพิ่นเนาะบ่แม่นน้ำน้อยคืออยู่บ้าน
ไปนึงนี่อันนี้ก็กินได้เนาะท่านผู้ชม อันนี้
อันนี้ลวกจ้ำแจ่วแซ่บหลาย
ลวกจำแจว
หรือว่าเฮ็ดซุปเนาะเอ่ยเนาะ
เฮ็ดซุปเฮ็ดซุปโอ้ยเฮ็ดซุปใส่มักงานี่ จังซี่เลยท่านผู้ชม
อ่าชีวิตสาวบ้านป่าสาวดอยก็ประมาณนี้เนาะ
แม่นบ่ได้หรูหรา
ก็ถือว่ามีอ่าวิชาความรู้ติดตัวสามารถเอาตัวรอดได้
แม่นแม่นแม่น
บ่ว่าไปตกอยู่ไสเฮาก็รู้ซอกหาอยู่หากินหั่นนะ ก็จะประมาณนี้เนาะชีวิตเอ่ยมีโตโดยรวมๆแล้วก็
โดย โดยรวมๆบ่ได้บ่ได้เป็นคนหรูหราหรือว่าบ่ได้เป็นคนแบบสวยตามคืออ่ากีบกุหลาบเนาะมีตัวก็เป็นแนวนี้มาแต่น้อยเนาะทำมาหากินอยู่กับธรรมชาติมาแต่น้อย
มื้อนี้เฮาก็ได้มา อืม มันหยังจะเนี่ยเออ
ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย
ตอนนี้เฮาก็ จกไปเรื่อยๆเนาะก็ติดตามไอ้มีโตไปว่าเออเราจะได้จักโตเนาะในมื้อนี้ก็เนาะ
แอมอยู่บนซุ่มๆนะเดี๋ยวอยู่นี่มีหูนึงเนาะแล้วก็มีตัวลองจกเบิ่งว่า
เอาไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าเอ้ยมีโตเราเดี๋ยวนี้กำลังซอกจกอยู่เนาะ
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
เดี๋ยวเฮาเข้าไปไกลๆไปเบิ่งเราจก
ในการจกก็คือเนาะทุกคนเขาถ้าหูว่าแม่นแม่นอ่าหูของมันเนาะเราก็จะจกแต่อยู่เทิงลงไปเลยเพราะว่าปูนี้มันจะ
โอเค เดี๋ยวนี้เราจกไปเลยเนาะเนาะ
อ่าจกไปเรื่อยๆอายุนี่คือแต่มีนี่
อยู่ใส่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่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 เราเห็นตัวนึงแล้วเนาะเอาซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆตัวใหญ่บ่
น่าจะใหญ่อยู่
เอาวิธีการจับได้เอ่ยเผื่อบ่ให้มันหนีบมือเฮา
อ่าวิธีการจับก็คือจับอยู่อ่ามือของมันเลยจ้ามือของมันทั้งสองเบื้องแบบเออคันบ่ซั่นนี่วิธี
เออ อ๋อแบบนี้เนาะ แบบนี้เลยนี่นี่
เดี๋ยวสิล้างให้เบิ่งเนาะอาบน้ำให้มันก่อนเด้อ
พามพามพามจับออกมาติ้ง
วิธีการจับของมันก็คืออันนี้จะจับนี่นี่ทุกท่านผู้ชมนี่
อ๋อ
จับนี่นี่
จับในนี้
อันนี้เป็นตัวน้อยตัวที่เมื่อกี้ได้เนาะ
อันนี้ตัวน้อยเนาะตัวที่ได้มื้อนี้เอ่ยได้สองตัวเนาะ
ได้สองตัว
อันนี้จะเป็นผลงานเอ่ยมีโตกับเอ่ยจำเนาะจกปูในมื้อนี้เนาะเอ่ยจำได้จักตัว
ทั้งหมดเลย โนเลยค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าผลงานของจามมื้อนี้ก็คืออ่า
ได้มักพุกขึ้นเนาะมักพุกเนาะ
อ่า ได้มาปลูก เพราะว่าเพราะว่ามีตัวขาสั้นนะมีตัวตัวเตี้ยนะมีตัวภาษาปีนต้นไม้แล้วก็ให้จามเพิ่นปีนไปเอาอ่าคนเฮาก็มีข้อดีของไผของเราหั่นแหละเราอ่าปีนขึ้นไปคือต้นลิงเราทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บจับออกมา
นั่นแหละ
แบบแบบ
แล้วตอนนี้คือนี่ปูปูปูเวียดนามเนาะคือบ่เคยไป
อืม
นี่เนาะ
จักเทื่อมื้อนี้ก็เป็น
อู้ อันนี้จะเป็นปูห้วยปูจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนี่เลย
โดย
มื้อนี้ไอ้โต้มานเด้อทุกคน
สวยสดงดงามหลายเนาะนี่เนาะ
อันนี้เป็นครั้งทำอิฐที่มาอ่าจกปูจกปลาอยู่ห้วยเนาะแต่ว่ามีตัวคิดว่าอ่าเฮาหูบอนแล้วเนาะเฮาหูบอนเฮาหูบอนน้ำห้วยแล้วครั้งที่สองอาจจะมีอีกเนาะเดี๋ยวรอถ้าติดตามผลงานนำกันเด้อว่าครั้งที่สองเฮาจะมาอีกบ่เนาะแต่ว่าแน่นอนแน่นอนมาเนาะมาเนาะมาเนาะ
โอเค นะโอเค ตอนนี้ตอน มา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 
สาวงามขนาดนี้บ่มา
อืม
ตอนนี้เขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็
ขึ้นไปเรื่อยๆโดย
มีผักมีมีก็หักไปแล้วก็
แม่น
นั่นเนาะเก็บไปเพื่อจะกินข้าวสวยของเฮาในมื้อนี้ อ่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ไปเรื่อยๆเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นจากบกมาแล้วเนาะเพราะว่าอยู่หันน้ำมันแห้งบดเฮาบ่สามารถขึ้นทางน้ำได้เฮาก็เลยขึ้นมาจากบกเดี๋ยวเฮาค่อยลงไปน้ำอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้กุนก็ได้มาพาท่านผู้ชมมาตามติดชีวิตเอ้ยมีโต หนึ่งมื้อเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าฮอดหนึ่งมื้อดอกก็ ในมื้อนึงหั่นนะก็เล่าได้เฮ็ดหยังได้มื้อนี้หั่นเล่าได้ พาพวกเฮามาอ่าชมทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ
ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ
ตามแม่น้ำลำธารแล้วก็มาหากินหาอยู่เนาะที่หาได้จากธรรมชาติหั่นนะก็ จะได้หรือบ่หั่นก็คือสิ่งที่เฮาให้เห็นไปหั่นเนาะก็ จะได้หลายกับบ่ได้หลายปานใดก็พอได้
พอได้พอได้
กินน่ะนะ ใหม่เนาะจากผลงานเอ่ยจำเนาะนี่เนาะ
อันนี้ผลงานสาวจำเพิ่นเนาะสาวแม่มีตัวเสือว่าเฮาจะจับปูได้หลายกว่านี้เนาะ
นั่นล่ะ โอ้ แมงยังเข้าตา
มื้อนี้เฮาได้น้อยแต่ก็ยังดีใจเนาะแบบเฮา
แม่น
ธรรมศาสตร์บำบัดนะทุกคนคือทุกคนข้างหลังข้างหลัง
อืมอันนั้นก็เป็นทีมงานของเฮาอีกคนหนึ่งเนาะ
ทีมงานของเฮาได้ได้จักตัว
ได้ยังได้ยัง
แต่ตัวหอย
ได้หอย
อ่านี่อันนี้หอยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนาะอันนี้จะเป็นหอยเนาะที่
หอยเล็ก
กับ
หอยที่หาจากธรรมชาติเนาะนี่เนาะเก็บมาจากธรรมชาติ
ปูน้อยๆ เน่ปูน้อยๆเด้เอาเอาหอยมาโซดูเอาหอยมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเน่หอย
อันนี้จะเป็นหอยเนาะนี่เนาะ
หอยเล็ก
หอยเล็ก
อู้เป็นตาแสบ
แสบมากเลยนะคะทุกคนมันเด็กมันเด็กเฉยๆนะคะมันแสบนะ
อันนี้ปูหน่อย
มัน
เบิ่งปูหน่อยนี่
มันกำลังมันกำลังดี
นี่เนาะอันนี้ปูหน่อยเนาะ
มันกำลังดี
กินดิบเลยเนาะนี่เนาะ
ลองกินเบิ่ง
ว้า
เนี่ย
ว
อ้า แซ่บเนาะ
อืมรสชาติก็ มันแบบว่าขมหน่อยนึงเนาะเพราะมันมีขี้
มันมีขี้ แต่บ่เป็นหยังเพราะว่าปู
ที่ตม
อ่ามันเป็นปูธรรมชาติมันบ่มีสารเคมี
แม่นมันเป็นเงียนอ๋อ
แล้วปีแล้วหั่นนะแม่พ่อเฒ่าของอ่าพ่อเฒ่าของมิโตเนาะ
อืม
เราก็เจ็บท้องแล้วก็แบบห่างไกลโทรมอายุหลายแดแล้วก็แม่กับอ่ามิโตก็ไปจับปูมาแล้วก็ให้เรากินประมาณสามตัวเราก็แบบดีขึ้นหั่นนะ
มียุง กินดิบๆเลยว่ะ
กินดิบๆเลย
คือคุณกินเมื่อกี้นี่เนาะ
แมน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 
อืม
แมนเลย แล้วก็คันถ้าทุกคนบ่มักกินแบบหมดโตเลยเนาะเราก็จะกินขี้ของมันเครื่องในของมัน คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้บุ
<laughs>
อ่ากูว่าอ่ามันจะคมมันบ่ตัวนั้นตัวนั้นแหละยาทุกคนตัวนั้นเป็นยาเนาะที่แบบรักษา
อืมขมหน่อยหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักษาการเจ็บท้องของเราเกือบว่าทุกชนิดเจ็บท้องทุกชนิดดีเลย
แม่นแม่น ได้กับมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาตามติดชีวิตเออมีโตก็จะประมาณนี้เนาะมื้อนี้เฮาก็ถ่ายหลายเดี๋ยวคลิปก็จะยาวเพราะว่า
โดย แมนแมนแมน
ตอนนี้เฮาไปทำอาหารกันกินเนาะ
โดยแม่แล้วเดี๋ยวอ่ามื้อนี้เราก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะทุกคนแต่ว่าสำหรับใครที่มักธรรมชาติมักอยู่แบบง่ายๆชิลๆคือพวกเราสองคนก็คืออย่าลืมติดตามพวกเราใน
ตอนนี้ แม่นแล้ว
อี พี ต่อไปเด้อเดี๋ยว อี พี ต่อไปพวกเราจะอ่าพยายามมาให้ได้เนาะกูเนาะ
โอเค
อ่าจะมาจับปูหรือว่าจะมาแบบใช้ชีวิตอยู่ธรรมศาสตร์นี้ให้ได้เนาะเพราะว่าอยู่แต่ห้องค่ะก็เมื่อยคือการเมื่อยแล้วก็อยู่แต่ในเมืองแบบอึดอัดเนาะอึดอัดแล้วก็มันจะมีหลายๆอย่างเฮ็ดให้เรากลางทางแบบเออสเตรสนะ
อ่า โอเค <laughs> ไปตอนนี้เฮาก็
โอเค
อาจจะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะท่านใดที่ได้เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางพวกเขาสองเอ้ยน้องเฮานี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน
สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบา
บาย
ย